กล้วยบ่ แตงโมบ่ กล้วยบ่ แตงโมบ่
แตงโม กล้วยหวีเท่าไหร่ครับ
กล้วยบ่ แตงโมบ่
หวีเท่าไหร่ครับเนี่ย
หวีละ 10 บาท แตงโม
แตงโม แตงโม
โอ้ มันมีปลาอะไรเนี่ย มันใส่เนี่ย ตอนเช้าง่ายๆ ไม่เยอะ แกงหน่อไม้ ใส่เครื่องในไก่ แซ่บๆ จ้า จับปลาลูก ปลา โอ้ย นกติดตาข่ายหรือเปล่าพ่อ ช่วยมันหน่อย ช่วยมันหน่อย ช่วยนกหน่อย โอ้ย ติดตาข่าย โอ้ย ขอให้คนช่วย โอ้ย แม่คุณ แม่คุณ ปล่อย ปล่อย ปล่อยพ่อ ปล่อย ปล่อยเขา ป้า น่าสงสารจังเลย นกตัวน้อยติดตาข่ายพี่น้อง โอ้ ไป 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 เออ
No, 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 no.
แตงโมบ่จ้า แตงโมบ่ แตงโมบ่ แตงโมหวานหวาน
หวานครับ
หวานหวาน
ไม่หวานมั้ง
หวาน
โอ้ มันหวานเลยเนี่ย หวานเลย
เนี่ย หวานหวาน ชิมบ้าง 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 หวานหวาน หวานบ้าง โอ้ย เก็บแตงโมก่อน หลายแท้
แตงโมข่อยเด้อ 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 แตงโมข่อย เต่า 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 เต่า
โอ้ อันนี้ก็ของข่อย อันนี้ก็ของข่อย คือสิได้เงินหลายนะ ชื่นใจ